สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Miilin Lifestyle ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสินค้ากันนะคะ ใครที่เป็นทาสแมวนะคะ ต้องซื้อกับสิ่งนี้เลยค่ะ ก็คือของเล่นของน้องแมวนั่นเองนะคะ เราก็จะซูมใกล้ๆนะคะ ตัวนี้เลยนะคะเป็นเหมือนลูกบอลนะคะ แล้วมีเสียงด้วยนะคะ ซึ่งมันมีทั้งหมดอยู่สามรูปแบบด้วยกันนะคะ ที่มิลินได้ซื้อมานะคะ แต่มิลินเนี่ยได้ซื้อเป็นเสียงนกค่ะ เนื่องจากว่าน้องแมวของเรานะคะก็ มีปฏิสัมพันธ์กับเสียงนกมากกว่านะคะ มันมีอีกสองเสียงไม่แน่ใจว่าอะไรนะ เพราะว่าเราเลือกแบบว่าสีชมพูแล้วมันก็ไปตรงกับสเปคตรงที่ว่ามันเป็นเสียงนกด้วยนะคะ เราก็เลยซื้อมานะคะ ซึ่งข้างในนะคะที่เขาจะให้มานั้นเนี่ย อันนี้ก็มีแอบเล่นกันไปแล้วรอบนึงนะคะ ขนเลยติดนะคะนี่นะคะ เขาก็จะมีอ่าสองอันด้วยกันนะคะ ก็คือมีกัญชาแมวนะคะอาย้ายที่นั่งกันนิดนึงนะคะ กัญชาแมวนะคะกับลูกบอลจึงนึงนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะมันก็จะมีเสียงเนาะ ซึ่งก็เวลาเหมือนโดนหรือกระแทก อ่านี่ อ่ะ เห็นไหมทุกคน อ่า เราได้ยินเสียงแล้วเนาะ แต่ตอนเนี้ยพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ ไม่รู้หายไปไหนนะคะ ก็เลยอ่าเอาเป็นชมคลิปวิดีโอสั้นๆกันแบบนี้เลยนะคะ ที่เอาลงมาจากเอาได้เอาลงใน TikTok กันมาแล้วนะคะ ก็เลยอยากเอามาเสนอนะคะในช่องนี้เหมือนกันนะคะ ก็เลยมีรู้สึกว่าเออน้องแมวน่าจะเล่นเนาะอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มความแบบไม่น่าเบื่อในชีวิตประจำวันของน้องแมวด้วยนะคะ ก็เลย ก็เลยมีการลองสั่งซื้อมาแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นราคาที่เราสามารถแตะต้องได้นะคะ กับของเล่นตัวนี้นั่นเองนะคะ กับของเล่นที่มีเสียงนะคะ ลูกบอลมีเสียงเนาะเขาเรียกว่า CATDRIBBALL นะคะ CATDRIBBALL ลองหาสั่งซื้อได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครหาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมิลินจะปักหมุดให้เช่นเดิมนะคะ ในใต้คลิปรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปดูรีวิวกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างแล้วนะคะ ได้ดูพรีเซนเตอร์ของเราแล้วนะคะ ก็ดูเหมือนจะแบบ อุ๊ย อะไรเอ้ย มันคืออะไร แล้วก็มีการเขียนเล่นๆเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ครั้งแรกที่น้องเหมียวได้เจอกับลูกบอลมีเสียง นั่นเองนะคะ ก็ใครกำลังตามหาอยู่นะคะกับของเล่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมิลินจะใส่ไว้ข้างใต้นี้ที่เคยบอกไว้นะคะ แล้วก็ขอเพียงจบรีวิวการเพียงเท่านี้นะคะ เนื่องจากว่าพรีเซนเตอร์ขี้อายค่ะนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือคิดว่าควรปรับปรุงอะไรบอกกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย